ลานิทานมาหอดนี้สิดีสูปานใด จาละในนางป่าองค์อภัยในตอนนี้ และนี่จากนางมานายกายนาที นอกกวงใหญ่ องค์อภัยก็อยู่ซ้อนบ่วางนอง แม่นหางลา เดนอนอ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยละนา ขอขอบคุณพระองค์ไทยอภัยทานบ่ไรป่า นั่งมาจ๋าบ่ลืมคนสิตอบแทนบัดยามพล พอจ๋าแม่จ๋า
จ้าลูก
ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาไกลแล้วเด้จ้า
แม่นแล้วล่ะลูกหลา หากว่าบ่ได้ท่านอภัยซอยเหลือชีวิตครอบครัวข้าไว้ ครอบครัวผู้ข้าคงจะตายแน่นอนเลย ขอบคุณพระสหายขอบคุณอำมาตย์ ขอบคุณพระอภัยหลายๆเด้อเจ้าค่ะที่ซอยเหลือชีวิตครอบครัวผู้ข้าไว้นะคะ
เอาล่ะพวกท่านทั้งหลาย นี่แหละเพิ่นว่าน้ำต้องพึ่งเรือเสือต้องพึ่งปลา
แมนพะยะค่ะ
คำโบราณได้บอกไว้มาถักแม่นความจริงสนอก พอเงือแม่เงือ
เจ้าค่ะ
เรามีเรื่องหนึ่งที่ขอพวกเจ้าสิได้เลือกบ่
เรื่องใดเนาะเจ้าค่ะคือกึกกึกกักกักแท้เนาะ
ขออย่าง
คือส้มเขินส้มอายแท้บุ
โอ้ยเขินค่ะ
พอยังเนอกครับ
นางเอกไหม
ใจตรงกันใส่สีแดงจึ้งโอสีเขียว
สีเขียวแม่
ไอ้เนาะแม่เงือกอะไร คือเรื่องที่เราสิขอก็คือเรื่อง
หืม
เรารู้สึกถึงตาต้องใจจันทรวดีเสียเหลือเกิน
เอ้า
อยากได้มาเป็นคู่ชีวิตพอเงือกแม่เงือกสิบาจังไหน
มาบอกเป็นตาผู้ขาถือประหารชีวิตแต่เนาะบาทเนี่ย
ตายแล้ว
เว่าเรียนหรือว่าอีหลีล่ะเจ้าค่ะ
เราบอกอีนี่แหละเนาะแม่เงือก
ท่านอภัยเอ๋ย เพิ่นว่าปลุกเงินนั้นตามใจผู้สิอยู่แขนอุ่นนั้นตามใจเจ้าผู้สินอนว่าจังใดล่ะลูก
เนี่ย
แม่จ๋า ลูกก็บ่อยากเมาดอกจ้า ลูกก็แอบมีใจให้ท่านอภัยคือกันนั่นละแม่
โอ้โห ลูกยังมาสะดิ่งได้แม่แท้เนาะบาทนี้
หนูก็ลูกแม่เนาะ ท่านอภัย
ลูกไม่มันก็ล้นบ่ไก่ต้นจังสั่นล่ะเฮ้ยมันใจง่ายขึ้นแม่ เอารถลูกเอารถ
ท่านอภัย
เว้าคักๆโลด
ท่านอภัย
ตะกี้ก็ว่าข่อยผู้หนึงล่ะ ปากบอกว่าหักนางหักนางอีแม่เอ้ยหอดกลางทางเพิ่นเอานางแลกคู่ปานหมาน้อยเอาโลด
แม่อหย่างคือหยอกพอดีแท้ ท่านอภัย จ๋า ถ้าท่านอภัยบ่รังเกียจจันทราวดีและก็ครอบครัวนะจันทราวดีขอฝากชีวิตไว้กับท่านอภัยแน่สิได้บ่น้อ
แต่ทรวดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านอภัย สิเอาค่าดองเท่าไหร่น้อยเจ้าค่ะ
บ่ต้องเอาดอกแม่
โอ้โอ้ เอาพ่อแม่เท่าไปแต่งเพิ่นติลูก
ให้ฟรีไปเลย
แต่ทรวดีเอ้ย
จ้า
เรื่องนั้นจะว่าต้องเป็นห่วงดอก ต่อให้เจ้าจะเป็นเครื่องค้นเครื่องป่าหรือว่าเครื่องค้นเครื่องอย่าง เราก็บ่เคยรังเกียจเจ้าและครอบครัวของเจ้าดอก
อย่าตัวเด้อ
เขาบ่ตัวดอกจันทรวดี
<coughs> องค์หญิงเอ๋ย องค์อภัยนะบ่ตัวดอก แต่ขนาดเครื่องคนเครื่องยักษ์องค์อภัยก็ฟาดมาแล้วมันบ่พระองค์
โอ้ยพ่อพี่แม่ก็ได้เนาะ
แน่
เรื่องที่บ่ต้องบอกก็ได้
ประท่านอภัยพะยะค่ะพระองค์เอ๋ยคืนหัวมัวสักษาประท่านการเสียเปล่านางผีเสื้อสมุทรน้ำมาพ่อของเขานี่สิบ่ยังข้างหน้ามีเกาะเกาะหนึ่งไปลบซ่อนอยู่หันจังค่อยไปพอดรักกันอยู่หันเนาะพระองค์เนาะ
เราก็เลื่อนไปตัวพาไปเลี้ยงถ้าเช่นนั้นพวกเรามาเดินทางต่อกันดีกว่าพอเงือแม่เงือ
รีบไปเถอะเจ้าค่ะท่านอภัย
และเดี๋ยวนี้ในเวลาสมควรแล้วทางลำสิได้ ทางเสียงเพลงสิได้ เจ้าท่านใจเจ้าทานผู้ชม ให้สมใจผู้คอยท่า ทุกลีลา บ่ให้เบื่อ ทุกเสียงเชียร์บอกว่าดีตัวหน้าวงสาวน้อยได้แข่งขัน และสาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้นั้น ยังเป็นหนึ่ง บ่มีสอง ให้สมใจแฟนฟังบ่ตามพาย ดอกเด้อ ท่าน สวัสดีค่ะครูพี่
มักบ่าวอุบลผิดไผบ่น้อ
โสดชั่วคราวเด้อให้เป็นเบ้าเมียเพลอไม่แล้วเด้อโอ้ยจำเป็นเทสบตา มาดแมนแมนอยากได้เป็นแฟนแท้ละวะ มองสายตาสั่นภาวะหัวใจ โสดชั่วคราวเด้อให้เป็นเบ้าแฟนเยอะมักแล้วเด้อโอ้ยจำเป็นเทแห่งทางเว้าแฟนแฟนหยอกล้อกับแขนจับไหลทางทางใจ ว่าเป็นแฟนใคร บ่อาย เคยในบ้านใดน้องคุณพี่เคยในบ้านใดน้องคุณพี่น้องเจ้าแบบนี้น้องเจ้าแบบนี้ทำมือสีมาจองน้องมองขอให้เป็นโสดน้องมองขอให้เป็นโสดสาธุได้โปรดแสดงทานได้แม่นั่นนั่นตามมักตามแก่นั่นนั่นตามมักตามแก่ให้เป็นจริงได้แม่อ้ายเป็นแฟนใครรู้ไหมว่าคำตึงตึงรู้ไหมว่าคำตึงตึงคำสองคำหนึ่งโอเวอร์เดอร์หัวใจแค่ในลงเซ่หัวใจแค่ในลงเซ่หัวใจคนหมายเขาจะคือผิดใจหรือบ่ไม่ต้องนำขอรบกวนไม่ต้องนำขอรบกวนอาจจะมาเป็นส่วนเด้อจ้าอย่าเมินเป็นบ่ลำนะบ่อยากเดินไปทางสาวบ่ลำคือน้องนี่โสดเถิดแบบเดียวใจและยานจะพอกระเทินเป็นสุพรรณมันบ่สวรรค์หัวใจมาพี่น่ะผู้ใดว่าอายมีไผอยู่บ่ ผิดไผบ่แล้วว่าที่ทุ่มเทใจ ถ้าอยู่โสดละโคตรดีต่อใจ หรือเป็นใครหรือเป็นแฟนใครต้องขออภัย หลายๆเด้อ พอสละมังตั้งใจเตือนพอสละมังตั้งใจเตือนอยากเป็นแฟนอ้ายก็ใส่เป็นอ้ายก็ใส่มีไผแล้วมีไผอยู่บ่บังไอ้ละมีไผอยู่บ่น้องอ้ายผู้ให้มาน้าในเป็นแฟนใครหรือเปล่าน้าในเป็นแฟนใครหรือเปล่าพี่แฟนเขาเฝ้ารออยู่บ้าน รอคำยืนยันอยู่เด้ออ้ายอยู่เด้อ อ้าย
เอายาวกันต่อครับพี่น้อง อยู่ไกลเขาไกลก็ลืมขอยืมคำพูดที่มาลำพันเพราะว่าความรักของเราในปัจจุบันเป็นดังคำพูดนั้นในวันที่ไกลห่างตาสัญญาว่าจะนั้นแค่ลมปากคำว่ารักไม่มีหลักฐานตีตราเมื่อไปห่างกันใจคนเปลี่ยนตามเวลาละลายแล้วคำสัญญาเหมือนดังน้ำแข็ง หล่น ไป ตอนเขาไกลมีความจริงใจไหมมันกันต่อตอนเขาไกลมีความจริงใจไหมมันกันต่อคือกันน้อเพลงไอ้น้องก็สอนไอและนางบัดที่ห่างก็คือห่างไกลกันความสัมพันธ์จะค่อยยับทางยาย ค่อยๆคลายเพราะเราไกลกันเหลือเกินค่อยๆห่างเหินกันเถินเรื่องการสื่อสารขอให้อยู่ห่างก็มีคนเสียบเร็วพันก่อกำแพงกันกีดกันให้เร เราแยกทางแยกทางเพราะความห่างเหินเส้นทางเดินนับวันที่จะลาลา พัดพาลมปากความรักเหมือนไอหมอกจางมีเพื่อนร่วมทางคนใหม่ใช่ไหม กา ญา เอ้า เคยขอเฝ้าคำสัญญาของไอ้มาสู่เคยขอเฝ้าคำสัญญาของไอ้มาสู่ดาวสู่ถึงนั่งรถหลงกันเคยสัมมาใส่ใจ ลืมเลยใช่ไหมภาษาหัวใจว่ารักแค่เพียงลมปากพูดแล้วก็ลอยจางหายรักแท้อยู่ไกลยอมแพ้คนใกล้เอาใจเห็นเจ้ามีไหมพี่จึงซึ้งในดวงแดง เป็นแผลเสียในใจอายเป็นแผลเสียในใจอายเมื่อก็มาจบแล้วทุกสิ่งผู้เมื่อคิดว่ารักเขาเรียบร้อยส่งต่อให้เจ้าของคิดว่าจองเขาแล้วทำได้ตัวที่ไหนแค่ไม่ไกลห่างรักเราเอวังของวังลงรักเราเอวังของวังลง